ม่วนจ้าม่วนพอเด็กกวนเราอยู่เบิดมือ
เอาน้องกำลังไลฟ์สดอยู่จ้า เตรียมตัวไปงานจ้า คืนนี้เจอกันนะจ๊ะ ที่งานงิ้วจัตุรัสนะจ๊ะ สอดแจงเด้อจ้าพ่อพ่อแม่แม่ผู้ใดอยู่ไกลมาเด้องานฟรีเด้อจ้า มาหลายๆเด้อเบิ่งอีหลาหลายๆเด้อ
เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อค่ะ ตอนนี้กำลังสิเตรียมตัวไปงานแล้วค่ะ
เดี๋ยวขอเดินทางไปงานก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวเจอกันที่ จัตุรัส <laughs> งานหิวเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย
ปาแองจี้ ติ๊กต็อกทำงานทำงาน วันใหม่ อุ๋งอิ๋ง เจ้าเบิงความต่าง อันนี้อุ๋งอิ๋ง แล้วดูวันใหม่ วันใหม่เฮ็ดอีหยังก่อนบังหันนี่
เต่นเนาะ
อุ๋งอิ๋งกลายเป็นเรียบร้อยไปเลยอะมาจือวันใหม่อะ
แม่มาเมื่อยมาไม้น้ำลูกเถอะลูก ใส่อีหลาเล่นอันนี้ให้เบิ่งดูล่ะ มันอันบักใหญ่เลยเด้อนั่น
ข้านุเรียนได้อยู่
ก็ตบมือให้ซื่อๆนี่ล่ะบ่มีหยังให้ดอก
ปะ
อุ๋งอิ๋งเบิ่งเบิ่ง
บื้อ
อุ๋งอิ๋งเบิ่ง
มีมีรองเท้าผ้าใบบ่มีรองเท้าผ้าใบบ่
มีจ้ะ
เท่เด้พี่หมอนต้องใส่รองเท้าผ้าใบเราว่านะ
ไม่เอา
ปลา
ไปได้นี่บ่
ไปดี
ปะ
ไปได้นี่บ่
กว่า
ไดมีแค่ไดกับ
แมน
อันนี้ใช่ไหมจ๊ะ อ๋อ ไปเอาข้างนอก
นอนอยู่ติไป
What พี่จี้สวยมาก
หรือว่าค่อยขี่น้ำไป
มองแรงเป็นหนึ่ง
แต่ว่าต้องเอารถไปดิเพราะว่าของพี่อยู่ในรถ พี่จะไปพร้อมอุ๋งอิง
เสร็จแล้วจ้าพ่อเอก นี่แหละ ไม่ต้องแต่งหน้าเยอะหรอกเป็นเด็กน้อยนะทำแค่นี้แหละ น่ารักแล้ว
พี่จี้มองแรงเวอร์ ไทยต่อดีกว่า
เอาไทยไทย
เพลงอะไรดีนะ
โอ้ยศูนย์หลายศูนย์หลาย เวลาหนูลำหนูกดหน้าทับด้วยสิลูกมันเหมือนผู้ชาย
นี่เหรอ
ไม่ใช่กดหน้าทับ นี่แหม่มึงลำจังเดมึงก็รู้จักหน้าทับ เออ
คู่หนูให้ยืดตัวอยู่ไง
หนูลำตัวพาเหรอ
และเป็นพระเอกเนาะ
เออเท่
เออ ถ้าลำตัวพามันต้องยืดอยู่แต่ว่า ถ้าลำเป็นผู้หญิงน่ะมันยืดตัวอยู่แต่ว่ามันต้องกดหน้าทับกดตรงเนี้ย
แบบนี้เท่แล้วใส่รองเท้าผ้าใบเลย
ตรงเนี้ย เออ
มีของแม่น่ะมี
อืม
แม่
อะไรนะ
ตอนนี้กระเป๋าพี่แบบผู้ใดมีหยังสิฝากป้าอีกบ่
ฮะเดี๋ยวให้ เอาสีอะไร
ขาว
เฮ้อเฮ้อเฮ้อเหมือนกระเทยมากเลยอะช้าๆ ค่อยๆ อื้อเออเออ <laughs> คอหักแล้วมั้ง คอหักหรือยัง คอยังอยู่ดีไหม
ยังจ้ะ
เตรียมตัวเดินทางค่ะ
เออ
ไปมาดิพระเอกปะ
กระเป๋าพี่หมอรับฝากทุกอย่าง
ทำฝากทุกอย่าง ขันมีเงินก็เอามาฝากได้เด้อ แต่ว่าบ่คืนดอก
เอา
ไปเปิดรถให้นะครับ
มื้อนี้ขอไปน้ำหมูอิงเด้อ
มื่อนี้ขอติดรถไปน้ำ
เออ
สมาชิกใหม่
เลยจ้า
จ้ะ
แม่บีพ่อนนท์มาเอากุญแจไปแล้วแมันบ่
แม่นบีรถย่องไปเอาเจ้าบ่รู้เรื่อง
เออ
โอ
คันคนมาแต่อ่าง้ก็สิบ่รู้ดอกเพราะว่าเขาค่อยย่องไปแล้ว
ว้าย อะ
พอดีมองไปเห็นพอดีแล้วก็เลยไปเอา
โอ้
เอาไปพ่อสิเอาไป
ดีดีแล้วค่ะที่พี่บีไปเก็บ
ใส่ธุระ
เพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมาว่า พี่เอาคืนแล้วว่ะสันฝันแหมว่าเจ้าของเอาไปคืนเพิ่นแล้วเรียบร้อยว่าสัน
อุ๊ย
เฮ็ดจั่งใดโอ้ย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ แม่มือเขาติดรถไปกับพี่เมย์คือหรอ
จ้าน้องขอไปกับพี่อุ๋งอิงก็ได้
แม่เขาอาศัยไป
ก็เลยว่า เอาเอาไป
มั่นใจมากว่าเจ้าของเอาไปคืนเพิ่นแล้วแหมบัดใดเพิ่นมาลักเอา โอ้ย พี่คืนพ่อนนท์แล้วเรียบร้อยว่าซั่น
อะไรจ๊ะ
โอ้ หัวสักแล้วลูกข่อย
มันคืออยู่ติ
แม่เบิ่งแม่บ่ตัวอีหลีพี่หมอนเสียงนึงนะ
มันหนารักจะตาย
แม่อีหลี
คือแล้ว แต่ว่าเอาเกือบแตะไปน้ำเยอะย้ำไปย่างขึ้นเวที
แม่บงขาแล้วตาหักบอกเลยขาแล้วตา
คือเด็กเตย
โบะ
เอาเขาก็แต่งแบบนี้แหละ
เมื่อนั้นน่ะ ที่ใส่ชุดนี้น่ะก็เลยมองว่าหันรองเท้าผ้าใบอะถ้าใส่รองเท้าผ้าใบแบบเท่เลยอะ
มันขาดซะรองเท้าแตะ
เออ แมนเท่เสียแม่
ซื้อถุงเท้ายาวๆมาใส่สิบ่คือกว่า
อันนี้ก็ได้เท่
อันนี้ก็ได้เท่แล้ว
ที่ทาเด็กเล็บเลยเท่เลยทาเด็กเล็บ
เฮ็ดบ่เป็น
แม่ก็ได้
แบบนี้บอก
โยโย่ โอ้ถ่ายคลิปทวนๆอยู่พี่หมอนก็เด้อถ่ายแล้วก็บ่ปล่อย
คือรถคันเดียวกันบ่
แม่นจ้ะ ไปน้ำแน่
อ่าให้ไปน้ำอยู่ใครหลุมให้แหน่
ต้องไปตรงแจ้งๆนะ ย่างไปทางพุ้นอีกนิดนึงได้ไหม
ป้าจะขาขาวให้มันถ่ายด้วยขาวเลยแล้วใส่รองเท้าสีดำได้แบบขาขาวขาขาวเลยเอา
แม่นยังบัดนี่
เอาอันโทรศัพท์มาก่อนขอโทษโทรให้แหน่
โอเค จากแล้วย่างมาเขาก็ย้านเนาะ นึกว่าจิมาตีเขาเนาะ
นั่งหน้าค่ะ ใครจะนั่งหน้า
อันนี้ฝากวางหน่อยสิเด็กหญิง
เขาต้องเขามึงไงยับดาวไปวัน
ข้างในว่างตั้งสองเบาะเลยนะแม่
มันบอก
แม่บีก็ได้
โอ้พี่จี้ไปดังข้างหน้า
พี่เป็นแม่หน่อยแล้ว
พี่จี้เป็นแม่หน่อย
เจอกันที่งานงิ้ว
จัตุรัสค่ะ
จตุรัสจ้าบ่แม่นจตุจักรตัววันใหม่
จตุจักร
สามนาทีพอเราไม่ใช่ยวน
เออ